วิธีการพูดแบบไม่ต้องใช้ Script ที่ใครๆก็สามารถทำตามได้นะครับ ก็วันนี้จะมาเล่าหลักจิตวิทยาแบบเข้าใจง่ายๆ เพื่อให้คุณสามารถที่จะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน หรือที่สำคัญถ้าคุณเป็นคนที่แบบเจ้าของธุรกิจนะที่ขายของแล้วอยากจะพูดโดยที่ไม่ต้องใช้ Script เนี่ยนะครับสามารถเอาเทคนิคคลิปนี้ไปใช้ได้เลยโอเค เริ่มจากตรงนี้ วันนี้ผมมาถ่าย โฆษณา เสร็จไป สอง ตอนถ่าย ad เสร็จไป สอง ชุดนะครับ แล้วเดี๋ยว ต่อจากเนี้ยเก้าโมงครึ่งเนี่ยผมมีถ่ายรายการของ Fitjunctions นะครับอีก สี่ ตอน ซึ่งเป็นรายการคลิปยาวลงลึกนะครับเรื่องฟิตเนสแล้วก็เกี่ยวกับเป็น Master Trainer นะดังนั้นเนี่ย ผมมานั่งดูว่าเฮ้ยเราไม่มี Script เลยเว้ยนะครับคือทีมงานเขาก็ขอผมมาบอกว่าขอ Script ได้ไหมเราบอกเออปกติผมไม่ได้เขียน Script ยาวอะนะครับแต่ทุกอย่างที่ผมพูดเนี่ยมันเป็น framework แล้วผมมี Script สั้นๆนะก็ส่งไว้ให้เขาดูนะครับแล้วก็เราจะมีสิ่งที่เรียกว่า brief ก็คือ brief การทำงานต่างๆนะครับดังนั้นวันนี้ก็เลยจะมาเล่าเบื้องหลังการทำงาน แล้วก็แชร์ให้ทุกคนฟังเพื่อเอาไปใช้ได้นะครับเริ่มต้นเลยเทคนิคแรก เทคนิคที่หนึ่งเนี่ยในการ พูดโดยที่ไม่ต้องมี Script คุณสังเกตว่าเวลาผมถ่ายคลิปของ vlog class ที่ผมทำ vlog cast ใน YouTube เนี่ยนะ มือผมอ่ะมันจะว่าง นะครับ มันนานๆทีผมจะถือมือถือไปด้วยนะครับแต่ว่ามือส่วนใหญ่ก็จะว่างแล้วก็แบบมือข้างนึงก็ถ่ายมือถืออ่าถ่ายกล้องไปด้วยใช่ไหม เพราะว่าอะไรเพราะผมไม่ได้ใช้ Script ในการที่เราต้องมาอ่านแล้วก็ท่องจำนะครับแต่ผมมีสิ่งที่เรียกว่า mental framework mental framework เนี่ยนะมันคือระบบ นะครับมันคืออ่า mental แปลว่าสมองเนาะจิตใจนะครับ framework ก็คือขอบกรอบการทำงานเนี่ยคือผมมีระบบในการใช้สมองเพื่อพูดเนี่ยนะครับมีเทคนิคง่ายๆเอาไปใช้ได้เลยนะครับจำไว้ สาม ตัว สาม ดับเบิลยู หนึ่ง คือเวลาเราจะพูดอะไรก็ตามเนี่ยคุณต้องรู้นะครับว่าคุณ พูดอะไร คือฟังดูมันฟังดูง่ายเกินกว่าที่จะมาเป็นคอนเทนต์แบบคอนเทนต์ด้วยซ้ำอะ what นะครับคือคุณต้องรู้ว่า what แรกสิ่งแรกที่คุณต้องรู้คือคุณกำลังพูดเรื่องอะไร what ก็คือเนื้อหาหลักของ เนื้อหาคลิปนะครับหรือว่าเนื้อหาของประชุมหรืออะไรก็ตาม ซึ่งเทคนิคที่ผมใช้คือการเขียน bullet point ให้สั้นที่สุดให้เป็นคำที่ห้วนที่สุดนะครับยกตัวอย่างเช่น what ของคลิปนี้ก็คือว่าวิธีการพูดโดยไม่ใช้ Script เห็นปะต้องสั้นๆห้วนๆนะครับแล้วก็มีข้อต่อไปก็คือ who เราจะพูดให้ใครฟัง who นี่สำคัญมากเลยนะ who นี่คือว่า เราต้องเจาะจงอะว่าเราจะพูดให้นักธุรกิจฟังหรือคนที่เป็นคนทำงานที่ต้องแบบประชุมฟังนะครับเพื่อที่เราได้เจาะจงเทคนิคที่เราจะให้เขาได้ถูกไหมแล้วข้อที่ สาม ก็คือต้องมี why why เนี่ย คือการพูดถึงเรื่องเหตุผลนะครับว่าทำไมคุณต้องฟังคลิปนี้ให้จบ เพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถที่จะตอบได้ว่า why ทำไมต้องฟังเนี่ยนะ ก็คือคุณก็จะทำให้ผู้ชมเสียเวลานะครับสามข้อนี้เป็น สาม กุญแจหลักในการที่ทำให้คุณนะสามารถพูดโดยที่ไม่มี Script ได้ แต่คลิปเนี้ยผมจะไม่ได้มาพูดแค่นี้ ผมจะมาเล่าวิธีการ incorporate หรือว่าการผสมไอ้สามตัวเนี้ยนะครับเข้าไปในการพูดของทุกคนให้สามารถที่จะ หยิบมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ สามารถที่จะดึงมือถือออกมาแล้วก็จะทำคอนเทนต์ตอนไหนก็ได้ต้องดูทางด้วยเดี๋ยวโดนจักรยานชน แล้วก็สามารถที่จะ เล่าเรื่องอะไรก็ได้นะครับโดยที่ มันฟังแล้วมันแบบเออสนุกไม่น่าเบื่อที่สำคัญเนี่ยมีประเด็นยกเว้นเสียแต่ว่าคุณเจอตัวเหี้ย โอ้ย เราเจอตัวเหี้ยแล้วนะครับ แต่ตัวเล็ก นี่ เราเจอตัวเหี้ย อ่ะ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องวิธีการผสมผสานเทคนิคพวกนี้เข้าไปในการพูดในชีวิตประจำวันใช่ไหม โอเคทีนี้กลับมาเรื่องของการเขียน Script อะนะครับว่าการเขียน Script เนี่ยก็เป็นสิ่งที่จะช่วยให้คุณอะสามารถที่จะเอา framework ที่ผมสอนไปเนี่ยเอาไปปรับใช้ได้นะครับง่ายๆเลย คือเราต้องฝึกเขียน Script ให้สั้น เวลาที่เราเขียน Script นะครับหลายๆคนที่ อาจจะเคยเขียนโพยหรือว่าเขียน Script ในห้องประชุมเพื่อเอาไปพูดอะไรเงี้ยนะครับสังเกตดูถ้าเรามีนิสัยในการเขียนแล้วมันยาวเกินไปอ่ะคือมันแบบ มันเป็นคำที่เป็นคำพูดอ่ะนั่นอ่ะคือยาวเกิน Script ที่ดีนะครับควรจะ สั้นกระชับ แล้วห้วนที่สุดเพื่ออะไรเพื่อให้สมองของเราเนี่ยไม่ต้อง process แต่มันจะมีเหตุผลที่อยากจะเล่าเนี่ยคืออย่างนี้ เวลาสมองของเราเห็น เนื้ออ่าตัวหนังสือยาวๆใช่ไหมครับ สมองของเรามันจะต้องประมวลผลยกตัวอย่างเช่นถ้าสมองของเราเห็นประโยคนึงบอกว่า ทำคลิปวิดีโอ ad เกี่ยวกับคอร์สออนไลน์ อะไรอย่างเงี้ยมันมันต้องอ่านไปทีละตัวนะครับแล้วมันทำให้เสียเวลากับเสียพลังงานสมองซึ่งพลังงานสมองของเรามีจำกัดเวลาที่เราอยากจะพูดถ้าเราต้องใช้พลังงานสมองไปกับการ โฟกัสกับ Script เนี่ยนะมันทำให้คุณนะไม่สามารถที่จะเล่าเรื่องได้ smooth นะครับมันจะติดติดขัดขัดแล้วมันก็จะ กลายเป็นกลายเป็นสิ่งที่รบกวนคุณนะครับในบางกรณี Script กลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้คุณนะพูดไม่เก่งเพราะว่าคุณพึ่งไม่ใช่แค่พึ่งพา Script มากเกินไปแต่ Script เนี่ยไปรบกวนการทำงานของสมองของคุณในระดับที่ ทำให้คุณกังวลนะครับยกตัวอย่างนะ สมมติ สมมติคุณต้อง pitching โปรเจกต์ใหญ่ แล้วคุณเขียน Script ยาวมากนะครับ bullet point มันเขียนแล้วมันก็งอกไงงอกขึ้นมาเรื่อยๆถูกไหมว่าเราต้อง pitching เรื่องของบริษัทนี้มีต้นทุนนะครับที่เราทำแบบ success แบบนี้แล้วคุณต้องแบบ เขียนไว้ยาวมากเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคือมันจะเกิดความคาดหวัง ใช่ไหมมีใครเคยเป็นไหมครับเวลาเราเขียน Script ยาวๆเนี่ยเราจะคาดหวังว่าเราจะต้องพูดให้ตรงพูดให้ถูกต้องแล้ว พอเราคาดหวังแล้วทำไม่ได้อะเราจะเริ่มรู้สึก กังวลกับตัวเองยกตัวอย่างง่ายๆเลยสมมติว่าเราคุณเขียน Script มาแล้วคุณลองพูดแล้ว คุณจะ กังวลว่าถูกปะวะแล้วมันจะมีในหัวคือแบบเฮ้ย พูดผิดปะเนี่ยนะครับเราพูดตรง Script หรือเปล่า แล้วทุกครั้งที่คุณมีไอเนี้ยนะครับทุกครั้งที่คุณมีสิ่งเนี้ยผุดขึ้นมาในหัวเนี่ยนะ มันจะทำให้คุณอะ หยุดพูด แล้วคุณก็จะชะงัก ซึ่งไอ้การชะงักตรงนี้นะครับมันไม่ได้แค่เสียเวลาไอ้เสียเวลาไม่เท่าไหร่หรอกทุกคนนะครับเสียเวลาเป็นเรื่องเล็กแต่ว่าเวลาเราชะงักแล้วเรา ขัดจังหวะตัวเองอ่ะมันทำให้คุณอ่ะเสียความมั่นใจอันนี้เรื่องใหญ่นะครับเวลาที่เราพูดแล้ว เรา เกิดความกังวลว่าเราพูดถูกหรือเปล่าพูดผิดไหม สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันจะทำให้บทต่อๆไปที่คุณต้องพูดอ่ะมันจะล้มเป็นโดมิโน แล้วถ้าคุณต้องพูด แล้วถ้าคุณต้องพูดยาวมากนะครับเช่นถ้าคุณต้องแบบนำเสนอครึ่งชั่วโมงมีหลายหัวข้อ <coughs> เนื้อหาที่มันพูดต้องซับซ้อนขึ้นน่ะ นั่นแหละคือหายนะถูกไหมมีใครเคยเป็นไหมครับ คุณจะโฟกัสไม่ได้ คุณจะไม่สามารถที่จะไปต่อนะครับโดยที่ smooth ได้สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คืออะไรเดี๋ยวผมขอหาที่วางของก่อน สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ คุณจะ pause ตัวเองแล้วก็จะเกิดเหตุการณ์เขาเรียกว่าการตอบสนองของร่างกายที่เรียกว่า fight or flight นะครับคือคุณจะเข้าสู่โหมดที่ร่างกายเริ่มแบบประหม่าแล้วก็มันจะมีสภาวะแบบมือเหงื่อออกนะครับสภาวะที่ปากสั่นสภาวะที่เรา ลังเลเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยมันเริ่มเกิดการเครียดนะครับแล้วสภาวะเนี้ยไม่เหมาะกับการนำเสนออะไรแล้วเพราะว่าคุณน่ะอยากจะแบบ คือคุณอยากจะล้มลงนอนตรงนั้นเลยหรือไม่ก็ร้องไห้หรือไม่บางทีบางคนก็อาจจะแบบอยากจะวิ่งหนีออกจากตรงนั้นเลยแต่เราทำไม่ได้ไงในชีวิตจริงคือเราก็ต้องแบบพูดให้จบหรือว่าถ่ายคลิปให้จบสำหรับคนที่ถ่ายคลิปอะ แล้วเจอแบบเนี้ยนะครับสิ่งที่หลายครั้งที่เขาทำก็คืออะไรไหมเขาก็จะ cut cut ขอ cut ก่อนนะครับแล้วก็ cut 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 ไปเรื่อยๆทำให้ ทุกๆครั้งที่คุณ cut คุณก็จะกลับมาแล้วก็แบบมันก็ยากกว่าเดิมนะฮะเพราะว่า take สองเนี่ยคุณจะมาพร้อมกับความกังวลไม่ใช่มาพร้อมกับความมั่นใจเวลาคุณ cut เสร็จแล้ว take สองเนี่ยนะมันจะกลายเป็นว่าเฮียชิบหายละเดี๋ยวครั้งต่อไปจะพูดผิดปะเนี่ยนะครับหรือถ้าคุณอยู่ในห้องประชุมพอคุณ freeze ปุ๊บนะ พฤติกรรมที่หลายคนทำก็คือเอากระดาษขึ้นมาแล้วคุณก็อ่านโพยนะครับเออบลาบลาหรือไม่ก็หันไปมองสไลด์นะครับแล้วก็อ่านตามสไลด์ซึ่ง นั่นไม่ใช่สิ่งที่จะช่วยให้คุณน่ะดูเป็นผู้ที่นำเสนอหรือว่าคนที่พูดได้เก่งขึ้นเลยนะฮะอันนี้คือแค่เล่าให้ฟังนะว่านี่คือหายนะในมุมของคนทำคอนเทนต์นะครับหรือว่าคนเล่าเรื่องที่พูดนะครับคนพูดต่อหน้าที่สาธารณะ ดังนั้นเพื่อที่ไม่ให้มันเกิดขึ้นเนี่ย มันต้องมี framework อย่างที่ผมบอกครับ framework ง่ายๆที่คุณสามารถที่จะดึงเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็คือ framework นี่เลยนะครับ what who why ที่ผมให้ไปนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะใช้ framework เนี่ยคล่องๆให้เก่งขึ้นวิธีที่ผมแนะนำให้ทำนะครับอันดับแรกเลยคือฝึกเขียน Script ให้ห้วนให้สั้นนะครับที่สุดสอง นะครับเวลาที่คุณฝึกเขียน Script เสร็จแล้วเนี่ยคุณเริ่มจาก basic นะสมมุติมือถือผม สมมุติคุณจะต้องทำคลิปอะไรบางอย่างใช่ไหมครับ คุณสามารถเริ่มจากการเอา Script ขึ้นมา แล้วคุณก็ดู แล้วคุณก็วาง แล้วก็ทำนะครับ สมมติ Script ของเราห้วนๆ เดี๋ยวผมลองเลยนะนะครับ พอดีเมื่อวานผมมีเคสทุเรียนนะครับ มีพี่คนหนึ่งเขาอยากจะขายทุเรียนออนไลน์ แล้วก็มีเคสนี้ก็ลองทำดูเลยแล้วกันนะครับ สมมุติผมเขียน Script what ก็คือวิธีขายทุเรียนออนไลน์นะครับ ขายทุเรียนออนไลน์ เราก็ตัดให้มันสั้นลง ทุเรียนออนไลน์ Who ทำให้ใครดู ทำให้เจ้าของธุรกิจดู Why ถ้าไม่ดูเกิดอะไรขึ้น ถ้าไม่ดูคุณก็ขายไม่ได้ เพราะว่าคนที่เขาขายทุเรียนอยู่แล้วเนี่ย ถ้าอยากจะเข้ามาในโลกออนไลน์ต้องรู้เทคนิคนะครับ ถ้าต้องดูเพราะว่ามีเทคนิคที่สำคัญ เริ่มนะ สมมติอันนี้คือ อันนี้คือ Script ง่ายๆเลยนะ มีแค่สาม bullet point what ขายทุเรียนออนไลน์นะครับ who เจ้าของสวนนักธุรกิจ why เทคนิคที่คุณไม่รู้ไม่ได้นะครับ สาม สอง หนึ่ง ถ้าคุณเป็นเจ้าของสวนทุเรียนแล้วคุณอยากจะขายทุเรียนออนไลน์นะดูคลิปนี้ให้จบนะครับ เพราะว่าการขายทุเรียนออนไลน์มีหลายช่องทาง ไม่ว่าคุณจะไปขายในบ้านฟ้า Facebook ขายในบ้านเขียว ขายใน ไลน์ หรือว่านะครับขายใน TikTok เช่นมีการปักตะกร้า หรือหา Affiliate นายหน้ามาขายทุเรียนให้กับคุณเนี่ยสิ่งที่คุณควรต้องรู้ครับ คือคุณต้องรู้ก่อนว่า customer journey หรือว่าผู้บริโภคเนี่ยเขามีการค้นพบสินค้าคุณอย่างไร และเขามีพฤติกรรมในการซื้อของออนไลน์อย่างไร เพราะถ้าคุณไม่รู้สิ่งนี้เนี่ยนะคุณก็ไม่สามารถขายได้ครับ เพราะสินค้าคุณดีแค่ไหน แต่ถ้าคุณไม่สามารถตอบโจทย์ให้ผู้บริโภคสามารถซื้อได้ง่าย และหาสินค้าที่เหมาะกับผู้บริโภค และทำให้เขาเห็นสินค้าของคุณได้เนี่ยคุณก็จบเห่ครับ คุณก็อาจจะกลับไปขายออฟไลน์เหมือนเดิม แต่สิ่งที่คุณสามารถทำได้ก็คือการเลือกมาก่อนว่าคุณจะเลือกแพลตฟอร์มไหน blah blah เห็นไหมฮะ อันนี้คือแบบแค่ไม่ถึงนาทีเลยนะนะครับ เราเราเอาคอนเทนต์อันนี้อันนี้ cut แล้วนะนะครับ เราเอาไอ้ bullet point เมื่อกี้เอามาเรียงนะครับเป็น Script ซึ่ง Script เนี้ยนะครับนี่คือวิธีซ้อมของผมเลย วิธีซ้อมที่ผมทำก็คือเขียน Script ง่ายๆนะครับ ดูครั้งหนึ่งวางวางแล้วพูดนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่เราต้องพูดต่อหน้าห้องประชุมนะเราก็จะเขียน Script อย่างเงี้ยนะครับ Script สั้นๆคำถามต่อไปคืออะไรวะแล้วถ้าเกิดมันยาวล่ะ ถ้าในห้องประชุมเนี่ยมันไม่ได้จบแค่สไลด์เดียวเว้ยมันมันมันแบบมันมีสไลด์ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับเราทำไง ไม่ยากเลย คือให้ทุกคนนึกอย่างนี้ ทุกๆสไลด์เป็นหนึ่งคอนเทนต์สั้น ทุกคนดู YouTube ใช่ปะอย่าง YouTube เนี่ยเป็นวิดีโอยาวหนึ่งวิดีโอยาวเนี่ยประกอบไปด้วยวิดีโอสั้นๆ ที่มันตอบโจทย์ไอเนี่ย what who why เนี่ยสั้นๆสั้นๆสั้นๆของมันนะครับมันอาจจะซ้ำกันก็ได้นะ ยกตัวอย่างเช่นคลิปเนี้ยนะครับคลิปนี้ผมตั้งใจว่าสัก สิบห้า นาทีเนี่ยมันประกอบไปด้วยเทคนิคประมาณ สาม เทคนิคอะนะครับ สามสี่ เทคนิค แล้ว What ก็คือมีประมาณ สามสี่ what what แรกเลยก็คือวิธีการพูดแบบไม่ไม่มี Script what ที่ สอง คือนะครับวิธีการเขียน Script ด้วย framework แบบไอตัว what who why วิธีเทคนิคที่ สาม ก็คือเทคนิคการฝึกซ้อม แล้วก็เทคนิคที่สี่เนี่ยนะครับคือเทคนิคในการยืดให้คอนเทนต์มันยาวขึ้นเห็นไหมมันมี สี่ what ด้วยกัน who เนี่ยมันเป็น who เดียวกัน คือคนดูก็เป็นคนกลุ่มเดียวกันนะครับแล้วก็ why เนี่ยส่วนใหญ่ก็ why เดียวกัน ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณต้องพูดอะไรที่มันยาวกว่าแค่สั้นๆอ่าแบบคอนเทนต์สั้นนะครับคุณก็สามารถแตก section นะครับเช่น หนึ่ง สไลด์อ่ะควรมีไอตัวไอ what who why เนี่ยนะครับทุกๆสไลด์เพื่อให้คุณสามารถที่จะมี mental framework คือสมองคุณมันจำได้นะครับว่าต้องทำยังไงอ่าอันนี้ก็เป็นเทคนิคในการทำให้คุณสามารถที่จะพูด ในคอนเทนต์ที่ยาวขึ้นนะครับเราก็สามารถที่จะ ต่อเนื่องหัวข้อต่างๆ ได้ลื่นขึ้นนะครับเวลาผมทำอันนี้ผมแชร์เบื้องหลังให้ดูนะ เวลาผมทำคอนเทนต์ยาวเนี่ยทุกคนจะสงสัยว่าผมทำ Script ไหมคอนเทนต์แบบเนี้ยนะครับ ผมซ้อมมาถึงจุดที่ผมไม่ต้องเขียน Script อะผมแค่นึกว่าวันนี้อยากพูดเรื่องอะไรนะครับแล้วผมก็จดลงไปในปฏิทินใน calendar ของผมว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะเดินมาถ่ายที่สวนนี่นะ หัวข้อคือวิธีการฝึกพูดแบบไม่มี Script นะนะครับแต่ในหัวมัน มันคิดไอตัว chapter ของคลิปเนี่ยเสร็จแล้วนะครับไอตัว what ต่างๆเนี่ยเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดผมมีเวลาผมก็จะเขียนแต่ถ้าผมไม่มีเวลาผมก็ไม่ต้องเขียนนะครับเพราะว่าคลิปนี้มันไม่ต้องตัดต่อเราแบบลงยาวได้เลย ข้อดีของการทำคอนเทนต์แบบไม่ต้องมี Script เนี่ยแต่เราใช้ mental framework เนี่ยอันดับแรกเลยคือคุณจะมีปริมาณของคอนเทนต์ที่เยอะกว่าชาวบ้านเพราะว่าคุณสามารถ แบบหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายได้เลยนะครับหรือว่าคุณสามารถที่จะพูดแล้วมันจบภายในตอนแล้วขั้นตอนการตัดต่อจะน้อยมากนะครับและนี่ก็คือสิ่งที่ผมทำก็ขอเล่าด้วยแล้วกันว่าวันนี้ที่มาเดินในสวนเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปต่อละนะครับวันนี้ที่มาเดินในสวนเนี่ยผมมาถ่ายโฆษณาถ่าย ad ไปสองตอนนะครับ ad สำหรับคอร์ส Content Creation Shortcut นะครับเป็นคอร์สสอนทำคอนเทนต์ที่ที่คุณดูอยู่เนี่ยนะครับจริงๆผมตั้งใจสอนฟรีอยู่แล้วในออนไลน์ด้วยก็คือถ้าดู YouTube แล้วได้ความรู้แล้วอยากไปเรียนใน format ที่มันเป็นแบบ มีทุกอย่างเรียงเป็นบทนะนะก็ชวนมาเรียนด้วยกันเลยนะครับคอร์ส Content Creation Shortcut เนี่ยเป็นคอร์สสั้นที่เปิดฟรีไม่เสียตังค์สักบาทนะครับแต่เรียนใน Skill Lane ก็คือไปเรียนในแพลตฟอร์มของ Skill Lane นะครับเป็น e-learning ก็คือว่าลงทะเบียนแล้วสามารถดูย้อนหลังดูซ้ำได้ที่สำคัญนะครับถ้าใครที่เรียนอันนี้เสร็จแล้วอ่ะก็สามารถที่จะเข้ากลุ่ม Content Clinic เข้ามาแล้วก็ถ่ายวิดีโอทำคอนเทนต์แล้วก็ส่งมานะครับเอามาให้ผมดูแลกยอดวิวหรือว่าอยากจะได้ feedback อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ สาเหตุที่ทำคอร์สนี้เนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าผมเชื่อว่าเราควรให้อะไรฟรีกับทุกคนก่อนนะครับแล้วปีเนี้ยกับปีหน้าเนี่ยก็จะเป็นปีที่ผมจะทำคอนเทนต์ เล่าเรื่องวิธีการพูดนะครับหรือว่าสอนพวกการตลาดออนไลน์ หรือว่าการทำคอนเทนต์เนี่ยแบบฟรีๆอยู่แล้วนะครับใน YouTube เพียงแต่ว่าใน YouTube อ่ะมันไม่มีการจัด เรียงให้เป็นระบบระเบียบก็ถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้จบแล้วอยากจะ เริ่มต้นทำคอนเทนต์ชิ้นแรกแบบหรืออาจจะเคยทำคอนเทนต์มาแล้วแต่อยากจะได้วิธีทำที่มันเป็นระบบนะครับไม่ต้องเสียตังค์ใช้มือถือทำได้ก็กดลิงก์ข้างล่างของ Skill Lane โอเคนะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวผมต้องไปถ่ายรายการต่อละเมื่อกี้ผมบอกผมมีถ่ายของ Fitjunctions ต่ออีกสี่ตอนนะครับ Script ทุกอย่างก็อยู่ในหัวในนี้นะแล้วเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ